เอวาไปลูก เอวา เอวา เอวาลูกแม่ เอวาหายไปไหนอะลูก เอวา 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 เอวาลูกแม่ เอวา คุณคะ คุณเห็นลูกฉันไหมคะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอะค่ะ
ผมเดินมายังไม่เห็นเด็กสักคนเลยนะครับ
ลูกสาวฉันอายุประมาณ2 ขวบค่ะ นี่ค่ะ ลูกฉันหน้าตาเป็นแบบนี้
อืม ผมยังไม่เคยเห็นเลยอะ
ลูกแม่ ลูกแม่หายไปไหนอะ
คุณครับ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับทำไมคุณกับลูกถึงพลัดกันแบบเนี้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ คือฉันกับลูกเดินด้วยกันอยู่ดีๆอะรู้ตัวอีกทีลูกฉันก็หายไปแล้วอะ
คุณครับ ผมว่าคุณไปแจ้งความกันเถอะนะครับ แต่ถ้าผมเห็นลูกคุณยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะหาทางติดต่อกลับไป
ค่ะ เอวา เอวาลูกแม่ เอวาอยู่ไหนอะลูก เอวา เอวา
โถ่เว้ย เล่นแทงซะหมดตัวขนาดเนี้ยจะเอาเงินที่ไหนไปใช้หนี้เฮียวะเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย เด็กที่ไหนวะเนี่ย ลูกใครวะเนี่ยหรือว่าจะหลงมา แบบนี้ก็เสร็จฉันสิ หนูจ๊ะ เอาขนมไหมจ๊ะ พี่มีขนมนะ ไปอยู่กับพี่ไหมจ๊ะบ้านพี่เนี่ยมีทั้งขนมแล้วก็มีตุ๊กตาให้เล่นด้วยไปไหม ไป
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
คือลูกฉันหายอะค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจช่วยตามหาลูกให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
นี่ค่ะ ลูกฉันหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
กลับบ้านกันเถอะนะลูกพ่อรออยู่ไปแล้วไป
เฮ้ย เด็กคนนั้น ลูกของผู้หญิงคนนั้นนี่ มากับใครวะเนี่ย
191 สวัสดีครับ แจ้งเหตุอะไรครับ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ผมขอแจ้งเหตุครับ ผมเพิ่งเจอเด็กที่หลงกับแม่นะครับ ตอนนี้ผมเห็นว่าเด็กอะไปกับคนแปลกหน้าที่ไหนก็ไม่รู้ครับ
ขอโทษนะครับ ใช่เด็กผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีฟ้า ไว้ผมหน้าม้าหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับคุณตำรวจ
โอเคครับ งั้นคุณอย่าเพิ่งทำอะไรบุ่มบามนะครับ ถ้าเกิดคนที่พาเด็กไปเป็นคนร้าย เด็กอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ รบกวนคุณส่งพิกัดมาให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ทางเราจะรีบประสานงานแจ้งให้ตำรวจในพื้นที่รีบเข้าไปจัดการนะครับ
ได้ครับ
ว2เรียกว1ตอนนี้ผมอยู่ใกล้พื้นที่เกิดเหตุรับแจ้งเหตุครับ คุณครับตอนนี้ทางศูนย์ได้แจ้งมาว่ามีคนแปลกหน้าลักพาตัวลูกคุณไปครับ
อะไรนะคะลูกแม่ลูกแม่คุณตำรวจคะแล้วมันจะทำอะไรลูกฉันไหมคะ
คุณใจเย็นหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปดูเดี๋ยวนี้พิกัดอยู่ไม่ไกลจากแถวนี้ครับ
งั้นฉันขอไปด้วยนะคะคุณตำรวจ
ได้ครับผม
มาไวจริงๆนะเจ๊
อ่ะ ก็แกบอกว่าได้ตัวเด็กมาแล้ว ฉันก็ต้องรีบมาสิ
เฮ้ย
นี่เจ๊ไม่รู้ใครทำลูกหายอ่ะฉันก็เลยเก็บมาให้เจ๊นี่แหละ
แหม หน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูซะด้วย ถ้าเกิดว่าเอาไปขอทานเนี่ย แบบนี้เรียกคะแนนความสงสารได้แน่
ยื่นหมูยื่นแมวนะเจ๊ช่วงนี้ฉันร้อนเงินอ่ะ
ๆอีนี่รู้แล้วนะ เอา
เฮ้ย นี่มันเอาเด็กมาขายนี่ แบบนี้มันขบวนการค้ามนุษย์ชัด แล้วเมื่อไหร่ตำรวจจะมาวะเนี่ย
มาจ้ะนางหนู ไปอยู่บ้านใหม่กับฉันนะ ไปช่วยฉันทำมาหากินเข้าใจไหม
ทางนี้ครับคุณตำรวจ
ลูกฉันอยู่ไหนอะคะ
นู่นครับ แก๊งลักเด็กอะกำลังจะเอาตัวลูกคุณไป เอาไงดีครับอ้าว
หยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เอวาลูกแม่
อีเก้ นี่แกพาตำรวจมาจับฉันเหรอ
ฉันก็ไม่รู้มันมาได้ยังไงอ่ะโถ่เว้ย
เอวาลูกแม่ แม่ขอโทษนะลูก พวกแกลักพาตัวลูกฉันมา ฉันไม่ยอมพวกแกง่ายๆหรอกนะ
นี่อย่ามาโทษพวกฉันนะถ้าจะโทษอ่ะโทษตัวเองดีกว่าไหมถ้าแม่ดูแลไม่ดีเนี่ยลูกจะหายไหม
มันก็จริงนะครับ ถ้าคุณไม่เผลอเลยดูแลและใส่ใจลูกมากกว่านี้ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ในฐานะคนเป็นแม่เนี่ย คุณเองก็มีส่วนผิดเหมือนกันนะครับ
เอวา แม่ขอโทษนะลูก แม่ผิดเองที่แม่สนใจอย่างอื่นมากกว่าลูก ต่อไปนี้แม่จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะ แม่สัญญา
คุณจำไว้เป็นบทเรียนเลยนะครับ ครั้งนี้ถือว่าคุณยังโชคดีที่ได้ลูกคืนน่ะ แต่ถ้าคุณยังพลาดอีกอะครั้งหน้า คุณอาจจะไม่ได้ลูกคืนก็ได้นะครับ
ไปครับ ไปโรงพัก
โอ้ย
<coughs>
ทอฝัน
นี่คุณทำอะไรเนี่ย
แกมาก็ดีละช่วยเอานี่ไปเก็บข้างในฉันอะ โอ๊ยทอฝันอย่าทำแม่แม่เจ็บโอ๊ยทอฝันปล่อยแม่นะแม่เจ็บ โอ๊ยทอฝันแม่เจ็บโอ๊ย
บิว คอยนะ
โอ๊ย
ทอฝัน นี่ลูกทำอะไรของลูกเนี่ย
บาปนะหนูไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำแล้วแม่เขาจะล้มแบบนี้ได้ยังไง
คือฉันเห็นว่าทอฝันน่ะแกกำลังเทสีใส่ชุดแต่งงานของฉันนะคะ ฉันก็เลยห้ามแก แต่แกไม่พอใจฉันแกก็เลยผลักฉันล้มเลยอะค่ะ
โกหกคุณใส่ร้ายหนู
หยุดนะทอฝัน หลักฐานคามือแบบนี้เนี่ยยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอ พ่อนี่ผิดหวังในตัวลูกจริงเลยนะ
แต่พ่อหนูไม่ได้ทำจริงๆนะ
เงียบ ต่อไปนี้ พ่อขอสั่งให้ทอฝันเนี่ย เชื่อฟังคำสั่งของแม่เขา ห้ามขัดคำสั่ง ห้ามดื้อ ไม่งั้นเนี่ย ไม่ต้องเรียกพ่อว่าพ่ออีก
พ่อ
ไป นะ
แม่จ๋าหนูคิดถึงแม่ ถ้าแม่ยังอยู่ก็คงจะดี พ่อจะได้ไม่พาผู้หญิงใจร้ายมาอยู่ด้วย
เอามานี่
แม่ เอาลูกแม่หนูขึ้นมานะ
ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ปะว่าในบ้านหลังเนี้ยห้ามมีรูปแม่ของแกอยู่แม้แต่รูปเดียว
แต่นั่นมันแม่หนูนะเอาคืนมา
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ ได้
ไม่นะอย่า
แกจำมาไว้นะว่าแม่ของแกเนี่ยมันตายไปนานแล้วส่วนแก อีกหน่อยเนี่ยก็เป็นได้แค่หมาหัวเน่าจำมาไว้ด้วย
โอ้ไก่ทอด
หยุดนะแกไม่มีสิทธิ์กินไก่ทอดนี่
ทำไมล่ะ
ก็โทษฐานที่แกทำตัวไม่ดีใส่ฉันไง
ก็คุณใจร้ายกับหนูก่อนแล้วทำไมหนูถึงจะต้องเชื่อฟังผู้ใหญ่นิสัยไม่ดีแบบคุณด้วย
นี่แก ฉันรู้แล้วว่าฉันเนี่ยจะเอาอะไรให้แกกินดี เด็กอย่างแกเนี่ยกินอาหารหมานี่แหละเผื่อว่าบางทีเนี่ยมันจะเชื่องขึ้นมาบ้าง
หนูไม่กิน คุณอยากกิน คุณก็กินเองสิ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ แกลืมไปแล้วเหรอว่าพ่อแกเนี่ยสั่งเอาไว้ว่าให้เชื่อฟังคำสั่งฉัน
หนูไม่ฟัง หนูไม่ฟัง หนูไม่ฟังคนอย่างคุณหรอก
ฉันบอกว่าให้แกกินไงกินเดี๋ยวนี้
ทอฝัน ทอฝัน
อุ้ยคะอย่าว่าลูกเลยค่ะฉันคงทำให้ลูกไม่พอใจอ่ะก็เลยสาดอาหารหมาใส่ฉันนะคะ
ทอฝันเมื่อไหร่จะเลิกกลั่นแกล้งแม่เขาสักทีฮะ พ่อทนนิสัยลูกแบบนี้ไม่ไหวแล้วนะ
แต่หนูไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนนะคะ แฟนพ่อนั่นแหละ ที่เป็นคนแกล้งหนูก่อน
เหลวไหล พ่อเห็นมีแต่ลูกอะที่กลั่นแกล้งแม่เขา ทำไมลูกนิสัยเสียแบบนี้เนี่ยพ่อสุดจะทนแล้วนะ
พ่อไม่เคยฟังหนูเลยอ่ะ พ่อเชื่อแต่ผู้หญิงคนนี้อ่ะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้เป็นแม่หนูนะ หนูเกลียดอ่ะ หนูเกลียดผู้หญิงคนนี้อ่ะ
ทอฝัน
ปล่อยแกไปเถอะค่ะให้แกใจเย็นกว่านี้ก่อน
บิว ผมขอโทษคุณด้วยนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพักนี้ลูกผมถึงนิสัยเสียแบบนี้
เด็กขาดความอบอุ่นก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันทนได้
โธ่บิว
คุณมีประชุมไม่ใช่เหรอคะรีบไปเถอะค่ะ
ถ้างั้นผมไปทำงานก่อนนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
แม่จ๋า หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว วันนี้พ่อไปทำงานนี่นา
เบ๋
แล้วเสียงใครอยู่ในห้อง
แหม
เขิน
ผู้หญิงคนนี้แกล้งท้องจริงๆด้วย
พรุ่งนี้คุณจะมาหาฉันอีกไหมคะ
ก็ถ้าไอ้สามีหน้าโง่ของคุณมันไม่อยู่เนี่ย คุณก็โทรเรียกผมได้ตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ไอ้หมอนั่นน่ะมันโง่จะตายไป ขนาดฉันแกล้งว่าฉันท้องอ่ะ มันยังไม่รู้เรื่องเลย ฉันว่าคุณรีบกลับไปก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวนางเด็กนั่นมันมาเห็นอ่ะ มันจะไปฟ้องพ่อมันเอา
คุณก็เหมือนกัน รีบเอาท้องปลอมเนี่ยกลับมาใส่เหมือนเดิมได้ละ
เฮ้ย ท้องปลอมฉัน ท้องปลอมฉันหายไปไหนอะ
จะหายไปไหนได้ไง ก็ตอนเข้ามาผมยังเห็นมันอยู่เลย
แต่ฉันจำได้ว่าฉันวางมันเอาไว้ตรงนั้นนี่ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วอะ เฮ้ย นางเด็กนั่น มันต้องมาเห็นเราสองคนอยู่ด้วยกันแน่ๆเลยอะ
ว่าไงนะ
มันต้องเอาท้องปลอมฉันไปแน่ๆเลย
งั้นผมว่าเรารีบไปตามหาเด็กนั้นดีกว่า
โชคดีนะ ที่ฉันยังเก็บลูกโป่งเอาไว้ใช้ยามคับขัน
พ่อรับสายสิพ่อ นี่พ่อเราลืมโทรศัพท์เหรอเนี่ย โอ้ยเรามาลืมอะไรวันนี้เนี่ย
นี่น้องหนู เอาท้องปลอมคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ของปลอมอะไรหนูไม่รู้เรื่อง
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะนางเด็กบ้า ถ้าแกไม่อยากเจ็บตัว
ไม่ หนูไม่คืน แล้วหนูก็จะบอกพ่อด้วย ว่าคุณมีคนอื่น แล้วคุณก็ไม่ได้ท้องจริงๆ
โอ้ยนี่ แกคิดเหรอว่าฉันเนี่ยจะปล่อยให้แกปากโป้งไปฟ้องพ่อแก เบจับมัน
โอ๊ย โอ๊ย ปล่อยหนูนะ ปล่อย ปล่อย โอ๊ย ปล่อยนะปล่อยปล่อย
หยุดนะ ปล่อยลูกผมเดี๋ยวนี้
โอ้ย คุณกลับมาทำไมอ่ะ
ผมลืมโทรศัพท์ ผมก็เลยกลับมาเอา แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผู้ชายคนนี้เป็นใคร
อ่ะไม่มีอะไรค่ะ อุ้ย เราสามคนก็แค่เล่นกันเฉยๆอะค่ะ
ไม่จริงนะคะพ่อ สองคนนี้ค่ะ เขาพยายามจะทำร้ายหนู สองคนนี้เป็นกิ๊กกันค่ะพ่อ
ฮะ อะไรนะ
ไม่จริงนะคะ ลูกคุณโกหกอ่ะ ฉันกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ
หนูพูดจริงๆนะคะพ่อ หนูเห็นสองคนนี้กอดกันในห้องนอน แล้วที่สำคัญนะคะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ท้องจริงๆด้วย
ทอฝัน ลูกอย่าพูดจาเหลวไหลสิจ๊ะ แม่จะไปมีคนอื่นได้ยังไง ท้องแม่ก็โตขนาดเนี้ย หนูยังจะใส่ร้ายแม่อีกเหรอ
หนูไม่ได้โกหกนะคะ นี่ค่ะหลักฐาน
ไม่จริงนะคะ อุ้ย นี่ไงคะท้องฉันอะทอฝันน่ะ แกใส่ร้ายฉันนะคะ อุ้ย คุณก็รู้นี่คะว่าทอฝันไม่ชอบฉัน คุณต้องเชื่อฉันนะคะ
นี่คุณโกหกผมจริงๆเหรอเนี่ย
อุ้ยค่ะอุ้ยฟังบิวอธิบายก่อนนะคะ
ผมไม่ฟังอะไรทั้งนั้นน่ะคุณก็จะรู้นะว่าผมเกลียดคนโกหกขนาดไหนคุณโกหกผมไม่พอ คุณยังนอกใจผมอีก ผมนี่มันโง่จริงๆเลย ที่คบคนอย่างคุณ
อุ้ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
คุณออกไปจากบ้านผมซะ ทั้งคุณและก็ชู้ของคุณด้วย ออกไป
ออกไป ออกไปจากบ้านหนู คนนิสัยไม่ดีอย่างคุณอะไม่คู่ควรกับพ่อหนูหรอก ออกไป
หืมนางเด็กบ้าเพราะแกคนเดียวเลย
ผมบอกให้ออกไปไง ถ้ายังไม่ออกไปแล้วก็ ผมจะแจ้งความเพิ่ม ข้อหาพยายามทำร้ายลูกของผม
ก็ได้ครับ ไปก็ได้ครับ
ไป
โถ่เว้ย
ทอฝัน พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อไม่รู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เป็นคนยังไง ทั้งที่ลูกอ่ะ พยายามบอกพ่อแล้วหลายครั้ง พ่อขอโทษนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะพ่อ แค่พ่อหลุดพ้นจากคนไม่ดีแบบนั้น หนูก็ดีใจแล้วค่ะ